สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ วันนี้มาแอบดูปูกันนะครับ ปูวัย2 เดือนนะครับ อันนี้ให้อาหารไปแล้ว วันนี้เปลี่ยนน้ำให้นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู นี่ครับ2 เดือนนะครับ บ่อนี้ อาจจะโตไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามีหลายแม่ที่ลงรวมๆกันอยู่ นะฮะ ครับ2 เดือนเต็มวันนี้แหละครับ ครับผม นะฮะ นี่ก็หาที่เกาะที่ไหลให้เขา กินนี่จนหมดเลย จอก กินจอกจนหมดเลย กินรากมัน หมด ตอนนี้ก็เหลือแต่ ไอ้ต้นมัน โกนๆนะฮะเอาออกเพราะว่าเวลาโรยอาหาร หว่านอาหารแล้ว มันไปค้างอยู่ตรงต้นจอกก็เลยมีเก็บออกนะครับ อันนี้ตอนกลางคืนครับหลังจากกินอาหารกันไปพักหนึ่งแล้ว ก็พามาชมดูบรรยากาศครับนี่ฮะขนาดบ่อ ครับ อันนี้เป็น3 คูณ 2.5 นะครับ น้องปูนะครับ ก็ ไล่เลี่ยกัน จริงๆผมต้องจับแยกแล้วนะฮะเนี่ยก็หมายถึงว่าต้องคัดไซส์แล้ว แต่ยังไม่มีเวลาได้คัดสักที ช่วงนี้จะยุ่งหน่อย เพราะมีเพื่อนๆสมาชิกนะครับเข้ามาชมที่ฟาร์มเยอะ ก็ ยินดีครับยินดีต้อนรับครับ เนี่ยฮะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ <coughs> โทษนะครับ บางท่านก็ <coughs> เข้ามา ศึกษานะครับวิธีการเลี้ยง <coughs> ทานโทษครับ ที่บ่อของเรานะครับที่บ่อที่สุทัศน์ฟาร์มปูนานะครับที่บ่อของเรานี้จะเน้นเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติมากที่สุดนะครับเราจะไม่ เพิ่มเติมหรือว่าใส่อะไรเข้าไปนะครับ คือเลี้ยงแบบธรรมชาติเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับเลี้ยงแบบง่ายๆ ให้เขา อยู่ได้นะครับ ให้เขาอยู่ได้ เวลาเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เอาไปเลี้ยงต่อเอาไป ต่อยอดนะครับเอาไปขยายพันธุ์ต่อ จะได้เลี้ยงกันง่ายๆนะครับ คือมีสถานที่มีบ่อ แล้วก็มีพ่อแม่พันธุ์ ฮะแล้วก็จัดบ่อลักษณะแบบเดียวกับเราใส่น้ำ นะครับประปาบาดาลก็ได้นะครับ แล้วก็ให้อาหาร แบบธรรมดาเนี่ยฮะ อาหารปลาดุกเม็ดเล็ก อย่างนี้ แล้วก็พวกพืชผักน้ำ หรือจะเป็นพวก ข้าวสวยนะครับผลไม้ตามฤดูกาล มีมะม่วงสุกมะละกอสุกกล้วยน้ำว้าอะไรพวกนี้ฮะ เขาก็กินได้ครับเอาแบบง่ายๆเลี้ยงกันง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใส่ ออกซิเจนไม่ได้ใส่อะไรนะครับ นี่เลี้ยงแบบอิงธรรมชาติจริงๆนะครับ บ่อก็กว้างครับค่อนข้างใหญ่ ครับ3 คูณ 2.5 ก็ใหญ่เหมือนกันนะครับ ก็จุปูได้เยอะนะครับ ในนี้ก็ น่าจะเป็นพันนะครับ เพราะว่าก็มีจับแบ่งขายให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไปจำนวนหนึ่งละ อันนี้ที่เหลืออยู่ ครับก็รู้สึกจะเป็นพันตัว ก็อาจจะแออัดเกินไปนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องคัดแยกอย่างไซส์ใหญ่ นะครับ ไซส์แบบนี้เราต้องแยกแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ย ต้องแยกแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่มีเวลาได้แยก แต่ต้องหาเวลาเลยครับ ต้องคัดไซส์ที่มัน <coughs> ใหญ่กว่าเพื่อนออก นะฮะ <coughs> มีเยอะครับมีเยอะเนี่ยฮะที่มองไปเนี่ย นี่ครับมองไปเนี่ยใช่หมดเลย <coughs> วันนี้เป็นไร พอดีฝนตกด้วยเหรอครับฝนตก เพิ่งหยุดไปเนี่ย ตกเมื่อตอนช่วงหัวค่ำหนักด้วย ครับ <coughs> อาจจะเพราะโดนฝน เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนครับ ดูก่อน <coughs> มันจะได้ ขออนุญาตเพราะว่า เดี๋ยวกลัวจะรำคาญกันนะครับ นะครับ อยู่แบบนี้ครับ ครับ ปูทั้งนั้นเลยครับ นี่ฮะ เพื่อนๆดู ครับ อัปเดตจากสุทัศน์ฟาร์มปูนาครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ เพาะแบบไหนถึงรอดเยอะแบบนี้นะครับ ทักกันเข้ามาได้ครับ <coughs> 0934416257 นะครับ สุทัศน์ฟาร์มปูนาครับ ฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอหนองฮีนะครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <coughs> มาไม่ถูกก็จับ GPS มานะครับ โทรมาก็ได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ หรือว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจ อยากจะได้พ่อแม่พันธุ์ <coughs> ไปเลี้ยงก็ยินดีครับ <coughs> มีนะครับ มีจำหน่ายให้เพื่อนๆ <coughs> คลิปนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะ <coughs> รำคาญกันซะก่อน อาจจะโดนฝนนะครับ ก็เลยมีไอ ครับผม เอาไว้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทำใหม่นะครับ ขอบคุณครับที่การติดตาม คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ